สวัสดีลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่อยากขายแต่ไม่มีประสบการณ์ด้านการขายหรือว่าอัดน้ำแข็งหรือว่าวิธีการขายวิธีการตักนะคะ ลูกค้าสามารถทักปรึกษาและสอบถามแม่ค้าได้ตลอดเลยนะคะ แม่ค้ายินดีให้คำปรึกษานะคะ และลูกค้าเก่านะคะ เราก็คอยดูแลนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ทุกการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม เราจะคอยดูแลและ support ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนหรือว่า ขายนะคะ ก็คือสามารถทักสอบถามแม่ค้าได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แม่ค้ายินดีให้คำปรึกษาทุกด้านเกี่ยวกับการขายนะคะ อัดน้ำแข็งไม่เป็นหรือว่าไม่รู้วิธีอัดไม่รู้วิธีตัก ไม่รู้วิธีขายนะคะ แม่ค้ายินดีให้คำปรึกษานะคะ สอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สินค้าของเราก็จะมีเนื้อไอศกรีมนะคะ เกล็ดหิมะหลายรสชาติให้เลือกนะคะ สตรอเบอรี่นะคะของเราจะสต็อกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รสชาติอื่นถ้าลูกค้าใหม่นะคะ สนใจก็คือสามารถสอบถามหรือว่า สั่งสินค้าล่วงหน้านะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ